ช่วงนี้แก
เอาละแล้วเริ่มแล้วจังหวะนี้เซอร์มาด้วยชุดขาวอะ
นำอยู่ที่ 2-0 แล้วด้วยเป็นสูตรสีดำอ่ะโอ้โห
ในระหว่างกากินังมาด้วยชุดสีแดงอะ
เป็นสีแดงนะสิครับแล้วภาพจับมาที่ทาง
เอาแล้วฮะจังหวะนี้ใครจะเปิดใครจะอยู่ใครจะไป
โฟนเนคิงสตาร์ทรีเดย์หรือว่า 3เดย์ครับแล้วมาแล้วครับตัวเปิดตรงนี้ยังไงฮะ
แต้มนี้เป็นของใครลุ้นกันเลยฮะจังหวะนี้โอ้ยโอ้ย
รอเปิดรอ trade แล้วก็กินนางเหมือนจะเป็นโฟนที่
แล้วเปิดสวยจัดเลยฮะจังหวะกากินังฮะ
trade ให้ก่อนผู้ชมฮะตอนนี้ trade ยัง
ต้องส่งผลให้เอาแต่ตอนนี้กากินังคนตามอยู่1 18-17 จังหวะนี้ยังไงดีฮะแก๊งมันนัวตอนนี้ 17-17เท่าแล้ว
kill feed ยังต่อเนื่องผู้ชมฮะตอนนี้ยังไงครับผม การินวันโฟเหมือนจะล่วงหล่นลงไปครับตรงนี้ครับตอนนี้ทางเป็นทางฝั่งของเซอร์ที่ขึ้นนำมาอย่างต่อเนื่อง 3-2ผู้ชมฮะและยังไงครับเซอร์จะแก้เกมยังไงครับตรงนี้ดาฟสเต็ปโหดครับ
16-17 เอาแล้วตอนนี้กากินังอุ้ยอุ้ยแล้วเซอร์หายไปไหนหมดเลยฮะ 13 คน
ตรงนี้ยังไงครับผมแล้วกากินัง trade คืนมาเป็น 15ครับหรือว่าเป็น5 kill
13 14 11 14 10 14เฮ้ยเฮ้ย
ต่อ4 kill แล้วกินังขึ้น feed รัวๆเขาบอกว่าเป็นไงครับตรงนี้ฮะ
เฮ้ยต้องชุบแล้วนะเซอร์ต้องชุบแล้วนะ
เซอร์ต้องแก้เกมนะครับผมนี่โฟนยังไม่ตายนะครับโฟนยังคงลั่นยัง on fire อย่างต่อเนื่องผู้ชมฮะและเจอคัตเดโมนี่ครับโฟนกับคัตยังไงครับตรงนี้
โอ้ยโอ้ยแล้วตอนนี้ กากินังเหลือ 10 ไอ้เหลือ12 เหมือนกันแล้วเซอร์คนนำมาเฉยเลยเฮ้ย
ตีกันยังไม่แตกคัตกับโฟนตรงนี้ผัดกันตีผัดกันรับกันไปเอาสิงมาสิงหาสัตว์หมุนยกมาตรงนี้แล้วแท็บออกมาเหมือนจะไปเล่นตัวอื่นสำหรับทางคลัตครับตรงนี้แล้วโฟนภาพมาจับที่โฟนอยู่แล้วไงฮะตอนนี้ทางฝั่งกากินังผู้เล่นอยู่ประมาณ 15คนทางฝั่งของเซอร์มีอยู่
คนนำเฉยเลยเซอร์ชุบขึ้นมาได้แล้วจังหวะนี้ 16-12 กากินังคนตาม 4 คน 4 คนโอ้ยเอากากินังก็ตามมาเหมือนกันนะคนกากินังมาแล้วฮะจังหวะนี้อุ้ย อุ้ยอุ้ยนุตีแตกฮะโทษที
14 คนครับตอนนี้โฟนยังให้โฟนลั่นอยู่คนเดียวโฟน on fire อย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะโอ้โห
อุ้ยแล้วเซอร์ 16 15 เอ้ย
ก็ที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยโฟนก็บอกว่าใครที่จะจับไม้เนี่ยมึงจับยาวๆไปเลยมึงไม่ต้องอะไรเลยมึงยังเต็มที่เลยไม้แล้วเนี่ยครับเป็นไม้แบบฮอกด้วยฮะ
เอ้ย เงย อุ้ยแล้วเซอร์โดนอนิเมะแล้วอุ้ยแล้วโดนนะแมนนี่โดนตีหัวแตกไปเลยฮะจังหวะนี้และถูกเอาศพไปเลยฮะ
โอ้โห พูดได้ว่าคอมแรงทั้งหมดเลยนะเอาที่ผมรู้จักกันมานะครับผม
แล้ว พยายามมาชุบอยู่ฮะตอนนี้ 15 14ฮะ 15 14 15 14 15 14 16 13 16 13แล้วดูละ
เนี่ยครับโฟนในคิงสตาร์ยังไงครับยักมากับพายุครับแล้วมีเสี่ยวมาแบบนี้ ตีออกมายังไงตัวเซเรียบร้อยเรียบร้อยครับตัวเซเจอดับเบิลเก้าสเก็ตโหดเล่นไปครับสเต็ปโหดกันไปแล้วสิงครับโอ้โหตัวฮอลั่นๆครับคนนี้แต่เสียหลังให้กับทางด้านของเซอร์ไปครับผม
เอ้ย ดาเวก้าเก็บไปแล้วแล้วกินังเหลือ 10คนแล้วฮะ 12 10 12 คนเริ่มน้อยทั้งคู่คนเริ่มน้อยทั้งคู่ยังไงดี
อุ้ยต้องกลับออกมาเลยแล้วยังไงครับกากินังเหลือ 9คนแต่เซอร์ไป14 คน
เอ้ย เอ้ยโอ้ยเจลลี่ เลิฟฟีฟ่า 24 ชั่วโมงฮะ
ยังไงนะครับว่าวครับเอาแล้วปาดเป็น
เป็นผู้หญิงด้วยฮะคนเดียวด้วยโอ้โหเนี่ยผู้หญิงในการแข่งฮะ
เรื่องแล้วคุณผู้ชมฮะกากินังไม่รู้ไปพลาดตรงไหนครับเมื่อกี้เหมือนโฟนจะเล่นเยอะไปหน่อยหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะแล้วตรงนี้ยังไงครับผมมีเจลลี่ครับมาพยายามเอามีดออกในวงไฟแล้วชุบเพื่อนกันไวมากครับทางฝั่งของเซอร์ผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ทำไมเซอร์ถึงลุกขึ้นมาอีกแล้วและขาวกลืนมาแล้วครับว่าวครับตรงนี้มังกรทางฝั่งผู้เล่นของฝั่งเซอร์กลับมาแล้วครับผู้ชมฮะ
นี่ฮะโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงดีเจลลี่โอ้ยกากินังเหลือแค่8คนเท่านั้นใกล้จะหมดเต็มทีครับกากินังไม่ชุบแล้วก็เรียบร้อยแน่นอน เรียบร้อยแน่นอนทางฝั่งเซอร์เยอะเหลือเกินผมบอกแล้วมองข้ามไม่ได้มองข้ามไม่ได้ผมให้เซอร์ชนะนะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
26-23 แล้วยังไงครับตรงนี้กลายเป็นรีเฟกตรงนี้ฮะโอ้โหโดนลุมเซตอยู่3คนนะตรงนี้ฮะโดดทิ้งกันไปครับตรงนี้พยายามจะมาเอาทาง
คุณ
เมื่อกี้มองไม่ทันครับรีเฟกหนีไปก่อนคุณผู้ชมครับแล้วไงโอเว่นเล่นกับทางตรงนี้โซซัสโซ
ไม่เป็นไร
แล้วมี3 คนลุมแทงโอ้โหแล้วเรียบร้อยแล้ว
เซมาโดดทิ้งไปก่อนครับทางฝั่งไอ้นางเหลือ 6ผู้เล่นเท่านั้นแล้วไงครับทางฝั่งเซอร์มี 15 แล้วว่าวว่าไงครับเซอร์ดีวะครับตอนนี้เขาบอกมาแชทเขาบอกว่าเซอร์ดีวะว่าวว่าไงครับตรงนี้ฮะน้อง
จบไฟแรกแล้วแน่นอนนะเป็นทางฝั่งของเซอร์ชนะไป
ยังไงกากินังดีวะก็ลุกขึ้นมาหน่อยครับกากินังดีวะ
เรียบร้อยแล้ว จบแล้ว
เซอร์ดีวะกากินัง
สามคน มันจะเป็นอะไรไปวะกากินังว่าไงสามคน
ครับผม
โอ้โหคือ kill feed เนี่ยคือเอาจริงๆนะมันคนอาจจะหมดไวก็จริงนะครับผมแต่ว่า kill feed ก็ห่างกันประมาณ10คนเท่านั้นเองนะครับผมแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้ ครับ
แล้ว win
User joined your channel.
และ
แรกราวที่ 1ครับผม
User joined your channel.
ชัยชนะได้แก่ทีม
เปิดเดิมพันไปแล้วครับ
เซอ แล้วมาก่อนเลยครับคุณผู้ชมฮะแฟน
เซอร์ผมบอก
ยังไง
คลับเซอร์ใครรักเซอร์พิมพ์เซอร์หน่อยฮะคุณผู้ชมฮะ
แล้วเซอร์มันนี่ อะไรนะครับ
ใครรักแมนนี่ใครรักเซอร์พิมพ์เซอร์หน่อยครับผมมาก่อนเลยครับ
เฮ้ย
เซอร์พิมพ์
ผมสำหรับ win แรกในแมตช์แรกคุณผู้ชมฮะ
เซอร์พิมพ์เซอร์อะไรวะเนี่ย เซอร์
ฮะ
กากีนังยังไงครับแก้หรือเปล่าครับ
นำอยู่ฮะตอนนี้
ใคร
ตรงนี้ฮะ
แก้ครับต้องแก้ครับใครรักฮอนครับใครรักฮอนใครรักน้องซิงค์ใครรักพี่ม่อนครับผมใครรักน้องจอนนะใครรักกาลิ
ครับ
ตามเท่าไหร่ครับเนี่ย 1-0ครับ
นใครรักรีเฟกนะครับผมขอเสียงให้กับกากีนังด้วย
นำ 1-0 อยู่ฮะ
1-0
ฮะ
แบบแรกแต่ยังไม่จบ
ครับผม
คือวันนี้พี่โกเขาเชียร์เซอร์ไงเดี๋ยวผมไปทางกากีนังเอง
ครับผม ครับ
มากากีนังเนี่ยเขาผมจะบอกงี้พี่โกช่วงแรกๆอ่ะเขาจะยังเขาเรียกว่าอุ่นเครื่องไปก่อนก็คือเวลาหน้าหนาวงี้เนาะคือกากีนังเนี่ยคนเหนือเยอะต้องบอกงี้ก่อน
อาหวังที่ผ่านทางมาแล้วก็ผ่านทางไปโดเนทมา
นะครับมือมันจะเย็น
คนเหนือเยอะมือมัน
10 บาท
มือมันเย็นและ
เย็น
พี่ตีครับ
นี่ครับหลังจากนี้นี่คือของจริงของกากีนังครับไปชมครับ
ผมไปส่องแชทออสตาแล้วหลงรักแม่แม่มิมิขึ้นมาต้องทำไงครับ
ไปชมครับผู้ชมฮะแล้วแมนนี่พกรักวิโรครับตอนนี้เหมือนจะกดทาง
เฮ้ยเอาเซอร์หายไปไหน 5 คนน่ะเฮ้ย
รีเจเนซิสมาครับกดทางโซลิเปอร์ครับผมแล้วก็โดนทางเวเนตายทางฝั่งของกากินังครับตอนนี้โดนทาง
เซอร์หายไป 5 คนเลยเปิดมาแค่แป๊บเดียวเอง
ไอซ์เบรกนะครับทางฝั่งจากทางฝั่งของกากินังครับตอนนี้ก็ยังมีอะดรีนาลีนในการเล่นอยู่ผู้ชมฮะสี่ทางฝั่งของเซอร์ขึ้นมา 7แล้วกากินังโดนอะไรครับว่าวครับ 10-0
เฮ้ย สวยแล้วฮะจังหวะนี้เซอร์ท่าไม่ดีเอาแต่เซอร์กลับมาเป็น 19 กากินังเหลือ 13เฉยเลยเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันหมดเร็วจัง
อุ้ย
เฮ้ยว่าวกากินังไม่ได้สกอร์เลยครับผู้ชมฮะยังไงครับแฟนคลับเซอร์สีหวาพิมพ์กันเข้ามาผู้ชมฮะ
อ่ะเฮ้ยกากินังเหลือ 10เหลือ 9เฮ้ยเซอร์ 19 คนเฉยเลย What the fuck
12-1 ตรงนี้โอ้โหลั่นทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงครับ
เฮ้ย เอาแล้วเหลือ 8 17
ท่วม
ผู้ชมแล้วไงครับ
เลย
อุ้ย
ตรงนี้เหมือนจะมีการวัดเดี่ยววัดคม
เฮ้ย
โหดจัด
ครับตรงนี้ฮะแล้วยังไงไล่ตีอยู่ครับตรงนี้
อุ้ยนี่ผ่านไปยังไม่ถึงนาทีเลยฮะ
อุ้ย
ฮัตเดโมล่วงลงไปแล้วไงคาโร่ครับตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับแมนนี่พกรักวิโรจน์ครับว่าวยังไง
ผ่านไป 40 วิ กากินังเหลือ 6 คน 6 คน เฮ้ย
17-3ว่าว
นั่นนะครับผมแต่
เฮ้ย
เฮ้ย
เกมมันยังไม่จบอย่าเพิ่งไปนับศพทหารถึงเขาจะเหลือแต่ฝีมือ
เอาแล้วมาตีโอ
เอาแล้ว
และนี่ครับเป็นคนละฝั่งตีกันเองครับ
เว่นบอกให้กูผิดอะไรเนี่ย ไว้
แต่ยังไง
โอ้โ
มึงตีหัวกู
โค้ช
ห
ทำไมเนี่ย
เกิดด้วยครับ
ไว้เล่นเลยครับตรงนี้ฮะไว้บอกว่า
เอ้ยเพื่อน มึงกบฏปะเนี่ย
มาเล่นเลยครับตรงนี้ฮะปล่อยเพื่อนเลยครับโอ้โห
ยังไง
ตีเพื่อนแล้วไว้บอกเล่นก่อนตรงนี้เดี๋ยวค่อยชุบว่าที่หลังครับเกิดอยู่แล้วครับตรงนี้ฮะโซซัสโซเซ
เกิดอยู่แล้ว เกิดอยู่แล้วเกิดอยู่แล้ว
โอ้โห
มา ยังไงฮะโอ้โหไม่มีถีบครับงานนี้โนถีบครับเล่นอย่างเดียวครับไว้
เอา ไม่โนทีม
เล่นอย่างเดียว
บอก
ไว้บอกจะตีอะ
ขอเล่นก่อนครับตรงนี้ไว้บอกตีเพื่อนให้พอเอาตีเซให้เพื่อนอะดรีนาลีนมีครับวิ่งตาม stamina มันไม่มีหมดครับแถมวิ่งเร็วกว่าเดิมแล้วไงครับผมทางฝั่งของ
แล้วเอาศพมากักเลยอะจังหวะนี้แล้วดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่า
กีนังโอ้โหแล้วไหวดับลุกมาตรงนี้ผู้ชมฮะ
จะจบเลยไหม จะจบเลยไหม
เจไนฮะด้วง
จะจบเลย
เหมือน
อะไร
ไหม
กักศพกันดีมาก
ยังไง
จะจบเลยหรือเปล่า
ครับทางฝั่งของเซอร์ผู้ชม
ยังพี่โกยังไม่หมดยังไม่หมดนี่ยังเหลือ2นะยังเหลือตัวแบกอยู่ยังไงฮะฮอนครับโอ้โหฮอนนี่ไม้บ้าเอา
เข้ม
และเป็นทางฝั่ง ชนะที่ชนะแมตช์แรกไปนั่นก็คือ
ยังไงเนี่ยตอนก่อนแข่งเนี่ย พี่บอกผมไหวอยู่แล้ว
ยังไงครับ
เซอ
พี่
โอเคครับงั้นก็ขอทำการ
ร์
result หรือผลสรุปสำหรับแมตช์แรกนะครับในแมตช์เหมือนจะเป็นแมตช์สนามบินนะครับค่ายทหารเมื่อกี้ก็ชัยชนะตกเป็นทางฝั่งของ
แจกแต้มฮะ
เจอ
เซอร์โอ้
สุด
โอ้โ
โหแล้วมาดู
ยอดนะ
ห
MVP กันหน่อยครับทางฝั่งของเซอร์ครับผมเป็นทางผัดไทยครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับ 12 kill 2 death ครับผมทางฝั่งของกากินังเป็นทางฮอนครับ
เปิดเลยนะครับจะเปิดแต้มเลยนะฮะ
12 kill
ฮอนครับฮอน
7 death ครับคุณผู้ชมฮะ
ผมบอกแล้วนะทัศนคติผมยังมาอยู่นะฮะตอนนี้ทางเซอร์
เอาแล้วไง
ตายกันน้อย
ผมว่าวุ่นแล้ว
ได้แล้ว win แรกฮะขอแค่ win เดียวจะเป็นการชนะ
มากนะทางฝั่งของเซอร์วุ่นไหมอย่างนี้ว่าวุ่นไหมครับอย่างนี้
วุ่นแล้วครับเดี๋ยว
เลยฮะ
ไหนต้องมีบีฟมีอะไรนิดนึงฮะนี่ถ้าเป็นชีวิต ตอนนี้นะพี่ถ้าหลังแข่งเสร็จนะ
บอกแล้วห้ามมองข้ามครับ
คนที่ผมเพิร์ส
คูเคิร์สครับคุณผู้ชมฮะและไงครับตรงนี้ map ออกมาเป็นผัดไทยครับเมื่อกี้ MVP ในเกมเมื่อกี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
โอ้ลั่นทุ่งครับตรงนี้ฮะ
ผักบุ้งไฟแดงด้วยไหม
โอริโคบอกไม่เดี๋ยวลั่นผักบุ้งไฟแดงรอบนี้มันลั่นทุ่งผักบุ้งลั่นทุ่งผักบุ้งผัดไทยแล้วกันครับรอบนี้ครับ
ได้ลั่นทุ่งผักบุ้งผัดไทยนะ
มา
ซาลาเปาไส้อั่ว
ครับผม
มาให้หมดครับของกินของไทย
ออินได้เลยฮะ
นะครับผม
ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะแล้วยังไงครับภาพจับมาที่ผัดไทยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเมื่อกี้ลั่นให้จับเลยครับผัดไทยครับ
เอาแล้วฮะแล้วกันจะเริ่มในอีก 5 4 3 2 1 เริ่มแล้ว
ครับผม มาก็เดี๋ยวมารอดูครับผู้ชมครับว่า
แมตช์สุดท้ายฮะในค่ำคืนนี้ฮะ
แมตช์ที่ 2ครับ ใครจะเป็นผู้ชนะไป 2-0 เปิดมานี่เปิดทางด้านของ Regeneration ไปก่อนครับผมตีทั้งเทครับขึ้นพร้อมกันเต็มๆกันไปเลยแล้วกากินังครับผมเปิด first blood มาแล้วเป็นของโดดาร์ครับที่เก็บคืนมาเหมือนกัน
ไม้กระทบหัวใครเราจะเริ่มทันทีแล้วเราเริ่มแล้ ว เอาละจังหวะนี้และกากินังเหมือนจะทะลุไปไหนฮะ จะเอาอ๋อวิ่งรอเอาเพื่อนนะ
ตอนนี้สกอร์เป็นยังไง 3-5 4-6 ครับผมผู้ชมครับเซอร์นี่คนน้อยกว่าไป3 คนโอ้แต่ก็ตีไปตีมานี่กากินังก็
และตอนนี้ 16-14 ฮะเอ้ยเซอร์คนน้อยเฮ้ยเซอร์ 12 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเซอร์เหลือ 10เฮ้ย
ดูเหมือนคนจะเข้าแล้วครับผู้ชมครับ 11-13 10-13 12-13 กากินังครับผมก็เก็บทางของเซอร์ไปเหมือนกัน 10-14 แล้วกากินัง 14 คนแล้วมาแล้วครับผมพี่โกบอกเลยเซอร์มีหนักใจกันบ้างครับงานนี้ฮะ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว 12 13 10 14 10 14 10 14 เซอร์อย่าเหลือเลขตัวเดียวนะลูกอย่าเหลือเลขตัวเดียวนะลูกไม่งั้ นโดนนะลูกโดนนะลูกตอนนี้คนเท่าแล้วจังหวะนี้ยังไงดีฮะตอนนี้เซอร์นำแล้ว 16 16เอา 16 16 เท่า 16 15
ต้องดูกันไปคุณผู้ชมครับว่าหัวเราะทีหลังอาจจะดังกว่าแล้วกลับขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะกลับมาแล้วเซอร์ดีวะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เซอร์ 16ผู้เล่นแล้วครับแล้วตอนนี้สกอร์ตามอยู่แค่2ผู้เล่นครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ชุบอยู่ครับผมน้องว่าวฮะเซอร์บอกชุบอยู่ครับ93ตรงนี้ยังไงครับต้องรอดูนะว่าไม้
เฮ้ยกากินัง เฮ้ย เฮ้ย
แบบนี้
ทางฝั่งของเซอร์ที่โดนทางคูเคิร์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงครับตรงนี้ครับทางฝั่งเซอร์เหมือนจะโดนทางเรื่องของUI
อุ้ยหวก
break หรือว่า I break หรือครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เหมือนไม่เห็นหลอดเลือดคุณผู้ชมฮะต้องมาดูนะว่าเซอร์ผู้เล่นกลับมาแล้ว
เฮ้ยแล้วกากินังเอาเหลือ 13 เจอแล้วเซอร์ 17 แล้ว เซอร์ 17 แล้ว
ถ้าไม่เห็นหลอดเลือดก็ชุบแล้วกันครับภาพตัดไปที่เปิร์ครับตอนนี้ฮะเปิร์กับกินังครับตอนนี้มีทางอะดรีนาลีนกับทางโอเมก้าเอดีอยู่ครับแล้วเปิด
โอ้โหมันปิดไม่ลงคนมันมีแผลจริงๆนะ บอกไปแล้วไงมันปิดไม่ลงคนมันมีแผล
กดทางโซลิเปอร์ไปช่วงท้ายครับตรงนี้ฮะ
แล้วไม่ชุบด้วยและกากินังตีพังเองหมดเลยตรงนี้
แล้วยังไงครับตรงนี้อุ้ย กลับมาแล้วกดมาแล้วกากินังยังไงกากินังพยายามไล่ชุบเพื่อนอยู่ครับแมนนี่พกรักวิโรจน์ครับต้องอ่านนามสกุลให้ถูกขออภัยนะครับผู้ชมฮะตรงนี้แล้วมาแล้วแมนนี่บอกตรงนี้มาแถบเข้าแถบออกเล่นกับทางผัดไทยอยู่ครับผัดไทยแล้วแมนนี่หวดไม้มาตรงนี้เล่นกับทางผัดไทยแมนนี่โซทัสโซเซมาแมนนี่บอกผัดไทยน้องเล่นเลยน้องตรงนี้แล้วไงต่อมีการต่อยให้อยู่ต่อยกันอยู่แล้วแมนนี่วิ่งกลับมาหาเพื่อนตรงนี้ครับมารอลงรอเทรดครับตรงนี้ฮะแล้วหมายลงแล้วตีไปเลยครับดาบคุณผู้ชมฮะแล้วไล่ตีอย่าง
อุ้ย
และแมนนี่ฮะจังหวะนี้ยังไงเอาแล้วแมนนี่โดนเพื่อนตีฮะ
ต่อเนื่องตรงนี้ตรงไฟนี้มีไงมันก็มีการเทลงครับตอนนั้นก็มี ตามด้วยดับครับตรงนี้แล้วคัด
โอ้โห
โอ้โห
ครับผมโอ้โห
แมนนี่บอกไม่น่าเอาหัวเข้าไปเลย
แซงคมๆครับคัดครับตรงนี้เรียบร้อยครับว่าวฮะ
ตอนนี้ฮะและเป็นทางฝั่งเซอร์แล้วแน่นอนนะจังหวะนี้คือเซอร์
สกอร์ขึ้นนำไป 32-20กากินังว่าไงครับ
ชนะแล้วแน่นอน 1,000,000% นะ
กากินังวันนี้คืออาจจะ
1,000,000%นะตรงนี้วางใจได้ว่า 3 แต้มตกเป็นของเซอร์
รอติดตามในช่วงต่อไปครับผมเนี่ยคือ
แล้วแน่นอนครับผม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับวันนี้ฮะผีเข้าผีออกครับวันนี้ฮอนไม้บ้าของกากินังยังไงฮอนนี่ก็ดีกรีนี่เขาไม่ธรรมดาอย่างที่ผมบอกไปครับโอ้โหแต่ว่าโดนตีนี่คือมันเยอะเกินไปนะทางด้านของเซอร์นะครับผมทำให้
ครับผม
ทางน้องกากินังเองครับเหลือเพียงคนเดียวครับมันไม่ไหวจริงนะตี
เรียบร้อยฮะ
ครับคุณผู้ชมฮะ
ไปเลยฮะยัดไปเลยแล้วเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยฮะ
win ที่1ของ map ที่2 ครับชัยชนะได้แก่ทีม
แมตช์ต่อไปคือจะชนะจะเป็นเซอร์หรือกากินังไม่มีผลแล้ว
เซ
ไม่มีผลแล้วครับเพราะเซอร์คว้า 3แต้มแล้วเรียบร้อยฮะ
โอ้โหแล้วมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะสำหรับเซอร์ครับผมเอาง่ายตอนนี้เขาการันตีแล้วครับว่า3 แต้มแต่เขาจะเก็บ
เป็นไง เป็นไงฮะโอ้โห
kill หรือว่าเก็บ clean sheet หรือว่าเขาเรียกว่าเรามาเล่นเราต้องเก็บ clean sheet นะเพราะว่าสถิติมันถูกนับอยู่ใน
โอ้เล่น
resource ทั้งหมดถ้าแมตช์นี้เซอร์ได้อีกเซอร์ได้เก็บ clean sheet ขึ้นไปตีคู่กับ Triple S เลยครับน้องว่าวครับโอ้โห
โอ้โห ก็คือเก็บแต้มเลย 4แมตช์
ถ้าเซอร์ได้กากินังถ้าเซอร์ได้กากินังในแมตช์นี้บอกเลยว่าขึ้นไปตีคู่กับ
สุดยอดครับเซอร์อย่างที่บอกครับน้องใหม่
Triple S เลยครับผมหัวตารางแน่นอนแล้วคุณผู้ชมฮะตรงนี้มาครับสำหรับเซอร์จะได้
เล่นนิ่งแล้วก็มีทีมเวิร์กมากกว่า
clean sheet ไหมแต่ตอนนี้ได้3 แต้มกลับบ้านแน่นอนคุณผู้ชมครับสำหรับเซอร์ครับคุณผู้ชม
มองข้ามไม่ได้ครับผมบอกแล้ว
ครับผมก็เป็นเกมกีฬาครับผู้ชมครับอ้าวยังไงครับปรับพลาดจับมาที่ฮอนครับผมกดทางด้านของ
มา
UI หลอดเลือดครับทำให้ทางด้านของฝั่งตรงข้ามนี่ก็เชื่อว่าน่าจะโดนเหมือนกันครับแล้วติดพิษครับตอนนี้ครับไปน้ำลายโอ้โหแล้วนี่ครับฮอนเปิดกันมาก่อนเลยเปิดมาตีแล้วหนึ่งมาครับแมนนี่ล่วงไปเหมือนกันแล้วฮอนครับผมเก็บตีหลังมา
อุ้ยแล้วตีอุ้ยตีได้เหรอฮ อนมาแล้วเซอร์ 15 13 14 11นะจังหวะนี้เซอร์นำมะ
ทันไหมฮอน
เซอร์คนนำมาตรงแบบนี้แล้วกากิ
ไป
แล้วสนับ
นังเหลือ10 คนแล้วฮะกากินังเหลือ10คนแล้วกากินังไม่เอาแล้วฮะกากินังไม่ชุบแล้วใช่ไหม
ไปให้สุด ไปให้สุด ตี ฮอนตีมาโอ้แล้วล่วงอีกหนึ่ง
ยังชุบอยู่ฮะ14 16ครับตอนนี้แต่อย่าโดนปิดแค่นั้นพออย่าโดนปิดแค่นั้นพอแล้วเหลือ 12 11โอ้โห 18 12 โอ้โห
ไหม ยังไงครับฮอนกันเพื่อนบอกเพื่อนบอกให้กันโอ้โหเรียบร้อยครับโดนเบรกจากฝั่งเซอร์ไปครับผม สกอร์รวมนี่หันมาอีกทีหนึ่งกลายเป็นกลายมานี่เซอร์นี่นำไปแล้ว
กากินังไปไหนหมดแล้วเนี่ย
14-5 ครับผมมัวแต่ดูไฟ
โอ้โหต้องบอกเมื่อกี้กำลังภาคของฮอนครับน้องว่าวบอกตรงนี้ครับแล้วตัดภาพกลับมาที่แมนนี่ครับแมนนี่เหมือนจะกดทางโซลิเปอร์นะผู้ชมฮะกดเอเดลีนนะครับแล้วก็โดนดาโนนาเมจจากทางฝั่งของกากินังแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ถ้าบอกเล่นไหมดาโนนาเมจอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่แมนนี่พกรักวิโรจน์ตอนนี้ลงไปนอนแล้วผู้ชมฮะแต่ทาง
กากินังไปไหนหมดอ่ะ เซอร์ลูไอแมนนี่ล่วงอีกแล้ว แมนนี่นี่โดนตีทุกตาเลยฮะแมนนี่
JZ ครับหรือ JC ครับยังบอยลิฟเหมือนพยายามจะ reset ทางฝั่งของ
ภาพน่าจะตรงจัดๆเลยฮะ
แมนนี่กลับมาเล่นอ่ะพี่แมนนี่กลับมาก่อนพี่และฮอนตรงนี้เหมือนยังไล่ล่าความฝันอย่างต่อเนื่องผู้ชมฮะสำหรับทางกากินังยังไม่พอตรงนี้ครับผมต้องบอกว่าต้องเอา
โอ้โห อะไรล่ะความฝัน
แล้วเรียบร้อยฮะไม่ต้องกังวลเลยฮะ
มากกว่านี้ครับถึงสกอร์จะต่างกันอยู่ 15 แต่บอกเลยว่า
เฮ้ย
เซอร์ไม่มีอะไรก็เอาฮะ
ไม่ต่างก็เยอะแล้วโอ้โหบูมบอกว่าเอ้ยตัวนี้ลั่นพี่คนนี้ลั่นครับพี่เอาออกก่อนพี่ลั่นพี่โอ้โหชุบเพื่อนเลยด่วนๆเลยพี่โอ้โหแล้วนี้มาครับซิมครับซิมพกรักครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหต้องกักศพแล้วกากินังตอนนี้ฮะแล้วเซอร์
คนเท่าเฉยเลยเอา เรียบร้อยฮะแล้วเขาทำไหมนี่นะฮะ
reset ขึ้นมาได้16ผู้เล่นแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้30-15เข้าไปแล้วครับกากินังเหลือเพียง8ผู้เล่นครับว่าไงครับตรงนี้ฮะ
เรียบร้อยฮะ
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับผมสำหรับทางด้านของทีมเซอร์ครับเพราะว่ากากินังนี่เขามีดีกรีทางด้านของเรื่องการรีเพื่อนแล้วการบุกบ้านย้ายบ้านครับผู้ชมครับนี่ฮะ
ครับผม
จาก8เป็น9แล้วครับผู้ชมเป็นยังไงอ้าว
เฮ้ย
18-16 19-16ยังไงมันไหวอยู่
แล้วฮอนยังอยู่นะว่าวฮอนยังอยู่นะฮอนกลับมาอีกแล้วนะอุ้ย
ได้ยังไงครับเซอร์ตอนนี้นี่ดูเหมือนจะมี buff แค่ว่าชุบเพื่อนไวเนี่ยครับผมส่วนกากินังนี่ไม่แน่ใจว่ากดอะไรไปบ้างกากินังก็ยังมีเหลืออยู่ครับแต่ใกล้จะหมดแล้วแล้วฮอนนี่ครับโอ้โหยังไงได้อีกหนึ่งไหมฮอนกับคัทเรียบร้อยครับเก็บ
เฮ้ยฮอน
โอ้โห
ไป2 double kill
เฮ้ยฮอน
ฮอนมาไล่ตามมาโอ้โหบูท
มาบ้าตอนนี้มันไม่มีผลเลยนะฮอน
ต้องบอกว่าทาง
เบรกครับ
เฮ้ยแต่ทางกากินังยังไปชุบอยู่นะ
เซอร์คัทที่เมื่อกี้ก็ล้อ trade แล้วนะว่าวครับแต่
ทะลุไปหลังบ้านอยู่นะ
trade ไม่ตายครับตรงนี้ฮะ
แม่งลี
รอ
แข็ง
หนึ่ง
อะไร
เหลือเกินนะฮอนตรงนี้ครับ
เออ
โหแต่แบบ
โอ้โหไล่ตีแล้วโอ้โห
แล้วเรียบร้อย
ดูไบน่าจะหมดวะไม่
แล้วแข็งแบบนี้ก็ต้องโดนอย่างนี้แหละครับว่าวฮะเลี้ยงหลังครับผมอัปยศครับว่าวโอ้โห
ใช่ไม่น่าเหลือละ
แต่
ยังไงฮะ
ยังเหลือโฟนอยู่ครับ
ยังเหลือนะยังเหลือโฟนอยู่มีฮอนไปยังมีโฟนนะคุณผู้ชมฮะและยังไงครับเหมือนทางฝั่งเซอร์เหมือนได้ต้องย้ายรีบย้ายศพย้ายเพื่อนนะครับผู้ชมฮะตรงนี้ยังไงครับกากินังก็พยายาม reset กันตื่นขึ้นมาเยอะพอสมควรครับว่าวฮะย้ายบ้านแต่เพื่อนที่ค้ำให้ก็ต้องแลกกับเพื่อนที่ค้ำให้แล้วว่าว
ภาพ slow ได้ครับใช่ครับเขาทำแบบภาพ slow
ไกลมากเลยพี่โก
แล้วดูฮอน
เวลาเปลี่ยนสวยๆครับ
ใช่ครับ
ยังไงครับรอบนี้คัดบอกขอแก้มือหน่อยครับเฮียตรงนี้ครับโอ้โห เรียบร้อยครับตรงนี้ เป็นคาโร่นะไม่ใช่ฮอนอันนี้เป็นคาโร่เป็นกาโร่
หมดยุคแล้วสินะครับการกิน
เป็น
สีฟ้าเหมือนกันสามคนเลย
เมื่อกี้ฮอน
การกินหมดยุคหรือยังฮะ
เป็นฮอนเมื่อกี้ฮอนรอดครับฮอนไปด้วยแล้วไปทะลุบ้านแล้ว
โอเค
ไอ้เป็นกาโร่ไง
โอเคครับโอเค
แต่กาโร่ก็โหดครับนะในไกลๆกับเป็นจอนครับที่ฟันลมฮะเป็นอ๋อชุบลำครับชุบลำนึกว่าฟันลม ยังไงจอนครับจะไปรีเพื่อนได้ไหมผมต้องบอกงี้พี่โกว่าตั้งแต่ที่ผมเคยเล่นกับกากินังมาเนี่ยคือเขารีบ้านเก่งนะ
เก่งก็ดูเนี่ยปกติคือจากที่โดนกักแบบเมื่อกี้นี่คือถือว่าทำได้ดีสำหรับทางกากินังนะครับที่สามารถ reset แล้วก็พยายามแลกบ้านเปลี่ยนบ้านแล้วกลับมาได้คือสูสีอ่ะถ้ามีจังหวะที่มีเพื่อนค้ำให้แล้วยื้อได้แล้วเปลี่ยนบ้านได้หมดอาจจะพลิกกลับมาชนะได้นะน้องว่าวนะ
ถูกต้องครับผมแต่ตอนนี้ครับเหลือเพียงคนเดียวและสุดท้ายครับมันไม่อยู่จริงๆครับคนเดียวปะทะ
เรียบร้อยครับผม
ทำให้ชัยชนะ
ยินเฮเวเนโก
วิเดโก
เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะแล้ว MVP ในเกมที่ 2 หรือแบบที่ 2 ครับตกเป็นฝั่งของ Crush Demo 13 คิว 3 เดทครับคุณผู้ชมฮะทางฝั่งของ
ตอนนั้นปกติผมถูกคนเดียวนะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ครับผม
เก็บไป 16 ตาย 5
คู่แรกผมให้เสมอนะ แล้วก็คู่ 2 ผมให้เซอร์ชนะ 2-1 แต่มันก็เป็น 2 แบบขาดลอยนะฮะ เป็น 4-0 เลยฮะก็คว้า3แต้มไปนะครับผม โอเคฮะ <laughs> ก็จบไปแล้วฮะ กับการแข่งขันนะครับคืนนี้นะมีแค่2คู่ครับ เรามารอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวน้องๆต้องไปซ้อมกันแล้วด้วยนี่ 3 ทุ่มครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผม 3 ทุ่มครึ่งซ้อมครับผมวันนี้